นี่นะครับถ้าเป็นปีใหม่ก็รอไม่นานนะครับแต่ถ้าเป็นสงกรานต์ก็นานหน่อยแต่ที่ท่านบอกนะครับหรืออาจจะเป็นไพ่เด็ดช่วง low season นี่ถ้า low season คือกลางปีไปแล้วนะครับทีนี้รอกันยาวๆนะครับอย่างต่ำๆคือครึ่งปีนะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับจะเรียกว่าข่าวดีหรือข่าวไม่ดีก็ไม่ทราบนะครับถ้าท่านรอมาตรการดิจิทัลเฟส2อยู่ก็อาจจะบอกว่าข่าวนี้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าท่านใดที่รอคอยมาตรการเก่านะครับสมัยลุงตู่ก็คือมาตรการคนละครึ่งกับเราเที่ยวนะครับข่าวนี้ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าในไม่กี่วันนี้นะครับรัฐบาลเตรียมจะเข็นมาตรการ2มาตรการนี้ออกมานะครับเรียกว่างานนี้ปลายปีมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอย่างแน่นอนนะครับท่านจุลพันธ์พูดเองนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับคลังแย้มแจกเงินเฟส2แบบดิจิทัลไม่ห่างไม่ชิดเฟส1รับ 300,000 คนวืดติดปัญหาบัญชีบัตรหมดอายุเป็นข่าวของวันที่2ตุลาคม67นะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวเมื่อวันที่1ตุลาคมถึงการโอนเงิน 10,000 บาทโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส2หากล่าช้าจะมีผลกระทบต่อเป้าหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลหรือไม่ว่าจะต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมเมื่อเราแบ่งเฟสแล้วชัดเจนก็ต้องคำนวณดูจุดที่มีความเหมาะสมที่สุดห่างไปก็ไม่ดีซึ่งความเหมาะสมคือไม่ห่างเกินไปไม่ชิดจนเกินไปและต้องไม่ใช่ช่วงที่เติมไปแล้วไม่เกิดแรงหน่วงอย่างเห็นได้ชัดนี่นะครับเขาบอกว่าชิดเกินไปไม่ดีเพราะฉะนั้นปีนี้บอกได้เลยว่าไม่น่าจะได้แน่นอนแล้วนะครับก็ต้องลุ้นว่าปีหน้าจะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับท่านที่รอเฟส2อยู่นะครับเมื่อถามถึงการปรับเปลี่ยนรูปแบบการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นไปตามเป้าหมายเดิมของรัฐบาลหรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจลดไปตามสัดส่วนแต่เม็ดเงินที่เติมลงไปไม่ได้หายไปไหนยังมีสภาพคล่องในระบบหมุนเวียนแต่อาจจะมีการรั่วไหลไปบ้างแต่เม็ดเงินจะเป็นตัวหมุนในระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นถัดจากนั้นจะต้องดูระยะเวลาที่เหมาะสมในการเติมเม็ดเงินลงไปอีกรอบเพื่อเป็นแรงบวกในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มส่วนจะต้องเป็นช่วงเทศกาลเช่นสงกรานต์ปีใหม่หรือจะเก็บไว้เป็นไพ่เด็ดช่วง low season เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวหรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่ายังไม่สามารถกำหนดได้ต้องเติมเข้าไปในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนี่นะครับถ้าเป็นปีใหม่ก็รอไม่นานนะครับแต่ถ้าเป็นสงกรานต์ก็นานหน่อยแต่ที่ท่านบอกนะครับหรืออาจจะเป็นไพ่เด็ดช่วง low season นี่ถ้า low season คือกลางปีไปแล้วนะครับทีนี้รอกันยาวๆนะครับอย่างต่ำๆคือครึ่งปีนะครับเมื่อถามถึงกรณีที่นางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนวิจารณ์ว่าพายุหมุนทางเศรษฐกิจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนายจุลพันธ์กล่าวว่าดูง่ายๆช่วง 1-2 วันนี้ตั้งแต่เริ่มโอนเงินก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยคึกคักแล้วดังนั้นสิ่งที่ได้ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นของรัฐบาลส่วนในช่วงปลายปีจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆออกมาหรือไม่ นายจุลพันธ์กล่าวว่ามีนี่นะครับท่านยืนยันว่ามีออกมาแน่นะครับกำลังคุยกันอยู่แต่จะเป็นคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันยังไม่ได้ข้อสรุปนี่นะครับท่านบอกว่าอยู่ในขั้นตอนกำลังตัดสินใจกันอยู่นะครับว่าจะเอาเป็นคนละครึ่งหรือเราเที่ยวหรือไม่แน่นะครับรัฐบาลอาจจะใจป้ำนะครับออกทั้ง2มาตรการพร้อมกันก็ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับสมัยลุงตู่ก็ออกมาพร้อมกันนะครับเพราะว่า2มาตรการนี้มันก็กระตุ้นกันคนละแบบนะครับคนละครึ่งนี้กระตุ้นให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่เราเที่ยวนี่กระตุ้นให้คนออกไปเที่ยวนะครับซึ่งสมัยลุงตู่ก็จะทำในช่วงไฮซีซั่นนะครับเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าหากเป็นโครงการเหล่านี้จะกลายเป็นข้อครหาว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองเพราะเคยวิจารณ์โครงการนี้ไว้เยอะนายจุลพันธ์กล่าวว่าต้องดูตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นตัวตั้งไม่ได้และพวกตนก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นอุปสรรคแต่จะดูสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดการจะเอาศักดิ์ศรีมาคงไม่ใช่แต่จะต้องเอาประโยชน์ประชาชนเป็นหลักพร้อมย้ำว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นอยู่ที่ความเชื่อมั่นและเสถียรภาพของรัฐบาลรวมถึงนโยบายที่มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับนักข่าวมีถามด้วยนะครับว่ากลัวจะเสียหน้าหรือไม่นะครับที่ไปเอามาตรการของลุงตู่มาใช้นะครับท่านก็ตอบแบบนักการเมืองนะครับก็บอกว่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดนะครับแล้วก็บอกว่าจะต้องเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนี่นะครับนักการเมืองต้องตอบแบบนี้นะครับนายจุลพันธ์กล่าวว่าการโอนเงิน 10,000 บาทโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะแรก 14.5 ล้านคนซึ่งในกลุ่มคนพิการยังมีรายที่ค้างอยู่ 8,829 รายซึ่งส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องบัตรและมีบางส่วนสิทธิ์ซ้ำกับกลุ่มเปราะบางประมาณ 93,000 รายส่วนกลุ่มเปราะบางยังเหลืออีก 372,458 รายกลุ่มเปราะบางในที่นี้หมายถึงบัตรคนจนนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องบัญชีไม่เดินและยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ในกลุ่มนี้หากมีการเช็คสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้เงินต้องไปประสานกับธนาคารและไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยโดยทางกระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินซ้ำอีก3ครั้งตามรอบนายจุลพันธ์ยังกล่าวถึงกรณีที่มีการโอนเงินเข้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์แต่ถูกหักหนี้จากบัญชีอัตโนมัติโดยยืนยันว่าไม่มีการหักบัญชีทันทีเป็นความเข้าใจผิดของผู้รับสิทธิ์เองและมีบางรายที่ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารอื่นแต่ไม่รู้ตัวส่วนขณะนี้จำนวนเม็ดเงินที่เข้าไปในระบบทั้งหมดประมาณ 141,000 ล้านบาทและจะมีผลต่อการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจ 3.35% ส่วนกรณีที่ประชาชนมีการนำไปซื้อเหล้าซื้อหวยอาจจะไม่ตอบโจทย์การกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้นนายจุลพันธ์ยอมรับว่ารัฐบาลจะต้องคิดให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วเพราะหากรออีก3เดือนจะยิ่งส่งผลกระทบทางลบด้านเศรษฐกิจจึงต้องมีการปรับรูปแบบซึ่งเชื่อว่าเป็นผลดีและตรงกับความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอาจจะมีตังค์ใช้ที่นอกเหนือจากความคาดหวังของรัฐบาลบ้างแต่เป็นสัดส่วนที่น้อยเมื่อเปรียบเทียบกับผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดและในเฟสถัดไปก็จะพยายามทำให้เป็นรูปแบบดิจิทัลนี่นะครับรัฐบาลพูดชัดนะครับว่าเฟส 2 นี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นระบบเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะไม่แจกเป็นเงินสดแล้วแต่ต้องดูด้วยนะครับถ้าระบบไม่พร้อมนะครับสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องแจกเป็นเงินสดอยู่ดีนะครับก็ต้องลุ้นให้ รัฐบาลทำให้ไม่สำเร็จนะครับเราจะได้เงินสดใช้กันนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็เกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับโดยจะเป็นหลักเกณฑ์9ข้อนะครับที่จะใช้ในการลงทะเบียนบัตรคนจนปี 68 นี้นะครับซึ่งจะเอามาใช้กับทั้งรายเก่ากับรายใหม่เลยนะครับถ้ารายเก่าใครผ่านนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ได้ไปต่อนะครับถ้ารายใหม่ใครผ่านนะครับก็จะได้รับสิทธิ์เป็นผู้ที่มีบัตรคนจนรายใหม่นะครับข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมทีนิวนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปิดเกณฑ์พิจารณาบัตรคนจนรอบใหม่ใครได้บ้างเป็นข่าวของวันที่2ตุลาคม67นะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี68เปิดเกณฑ์พิจารณาบัตรคนจนรอบใหม่ใครได้บ้างเช็คไทม์ไลน์เริ่มลงทะเบียนตอนไหนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ2ปีหลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนเมื่อปลายปี 65 วันที่เปิดลงทะเบียนนะครับ5กันยาถึง31ตุลานะครับตอนนี้ต้องเรียกว่าเลย2ปีมาด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่อย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงเดือนมีนาคม 68 หรือเดือนเมษายน 68 ซึ่งจะต้องผ่านการอนุมัติของครม.ก่อนสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ถือเป็นการทบทวนผู้มีสิทธิ์คนเก่าซึ่งจะทำในทุกๆ2ปีเพราะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมบางคนอาจจะมีคุณสมบัติหลุดจากเกณฑ์ไปแล้วก็คือ9หลักเกณฑ์นะครับที่ผมจะให้ดูอีกสักครู่นะครับหรือบางคนไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบที่แล้วอาจจะมีคุณสมบัติผ่านในรอบนี้แต่จะมีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์หรือคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนรอบใหม่หรือไม่นั้นขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนี่นะครับท่านจุลพันธ์พูดชัดเจนนะครับว่าหลักเกณฑ์ที่ใช้ใน2ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็จะใช้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับและนี่นะครับก็เป็นหลักเกณฑ์ที่จะชี้ชะตาผู้ที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับก็คือถ้าท่านที่เป็นรายเก่านะครับหลักเกณฑ์9ข้อนี้ไม่ผ่านก็คือจะโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับจะถูกคัดออกส่วนท่านที่เป็นผู้ลงทะเบียนรายใหม่นะครับถ้าเข้าหลักเกณฑ์9ข้อนี้นะครับก็จะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในปีหน้านะครับปี 68 หลักเกณฑ์ 9 ข้อก็มีดังนี้นะครับ 1 ลงทะเบียนรายบุคคลแต่เวลาตรวจสอบนะครับจะตรวจสอบเป็นรายบุคคลแล้วก็รายครอบครัวด้วยนะครับสมมุติว่านาย A นะครับลงทะเบียนเขาก็จะให้นาย A ลงทะเบียนคนเดียวนะครับแต่เวลาเขาตรวจสอบคุณสมบัติของนาย A นะครับเขาจะเอาคู่สมรสของนาย A มาตรวจสอบด้วยนะครับว่าคู่สมรสนาย A นี้มีเงินมีทองมากมายอะไรบ้างหรือไม่นะครับหรือว่ามีสมบัติมีบ้านมีอะไรนะครับถ้านาย A จนนะครับแต่คู่สมรสของนาย A รวยนะครับนาย A ก็อดอยู่ดีนะครับนี่คือความหมายของลงทะเบียนรายบุคคลแต่ตรวจสอบเป็นรายครอบครัวนะครับ2นะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย 3 อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอายุ 18 ปีนี้เดี๋ยวเขาจะมีกำหนดนะครับว่าคิดถึงวันไหนนะครับแต่โดยปกติก็จะเป็นคิดถึงวันสุดท้ายของวันที่เปิดลงทะเบียนนั่นเองนะครับ4นะครับรายได้ต่อปีของบุคคลและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรวมถึงทรัพย์สินทางการเงินอย่างเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของภาครัฐจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกันนี่นะครับเหมือนตามข้อ1นะครับที่ว่าลงทะเบียนรายบุคคลนะครับแต่เวลาตรวจสอบเขาตรวจรายครอบครัวนะครับคือเขาจะดูรายได้ต่อบุคคลด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็จะดูรายได้ของคู่สมรสของท่านด้วยนะครับหรือบางครั้งนะครับอาจจะรวมไปถึงบุตรของท่านที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับบังเอิญกรณีถ้าบุตรของท่านมีรายได้สูงนะครับเขาก็ตัดเช่นกันนะครับแต่โอกาสนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคนใดคนหนึ่งเกินหลักเกณฑ์นะครับก็จะโดนตัดสิทธิ์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวเกินก็ตัดคู่สมรสเกินก็ตัดหรือแม้กระทั่งบุตรของท่านนะครับที่อายุยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะนะครับถ้ามีรายได้เกินเขาก็จะตัดพวกท่านเช่นกันนะครับเรียกว่าถ้าลงทะเบียนทั้งพ่อทั้งแม่นี่อดทั้งคู่เลยนะครับ5นะครับไม่มีวงเงินกู้หรือถ้ามีวงเงินกู้ซื้อบ้านนะครับจะต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับแล้วถ้าเกิดมีวงเงินกู้ซื้อรถนะครับก็ต้องห้ามเกิน1ล้านบาทหลักเกณฑ์ข้อ6นะครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือถ้ามีนะครับจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขคือห้ามมีเกินกว่าที่กำหนดนะครับข้อ7นะครับกรณีไม่มีครอบครัวหมายถึงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใครนะครับก็เรียกได้ว่าลงคนเดียวได้นะครับห้องชุดจะต้องไม่เกิน35ตารางเมตรและที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรจะต้องไม่เกิน1ไร่และใช้ในการเกษตรจะต้องไม่เกิน10ไร่นี่นะครับถ้าใช้เพื่อการเกษตรเขาให้มีเยอะกว่านะครับและถ้าเกิดว่ามีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวจะต้องไม่เกิน25ตารางวานะครับและรวมกันทั้งหมดแล้วพื้นที่การเกษตรจะต้องไม่เกิน10ไร่หลักเกณฑ์ข้อ8นะครับจะต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวคุณสมบัติข้อสุดท้ายนะครับต้องไม่มีบัตรเครดิตถ้าใครมีบัตรเครดิตรัฐบาลบอกว่าท่านไม่ได้จนนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของบัตรเครดิตอย่างแรกเลยก็คือท่านจะต้องมีเงินเดือน 15,000 นะครับตามหลักเกณฑ์เขาบอกว่าท่านต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 ต่อปีเพราะฉะนั้นใครมีบัตรเครดิตก็ชัดเจนนะครับมันเกินแน่ๆอยู่แล้วนะครับส่วนการจ่ายสวัสดิการในปีหน้านะครับเบื้องต้นยังเป็นไปตามเดิมซึ่งมีดังต่อไปนี้ก็คือวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อคนต่อ3เดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน